เมื่อธรรมชาติหล่อเลี้ยงผู้คน และผู้คนรู้ถึงคุณค่าของธรรมชาติ สายน้ำจึงไม่เพียงหล่อเลี้ยงชีวิต แต่ยังต่อยอดสู่ความยั่งยืน ที่นี่อ่างเก็บน้ำบางทรายนวล จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแก้มเช่นเคยนะคะ ในรายการรักชล Journey ซีซั่นสามนะคะ และเป็นประจำของรายการเรานะคะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดมุมมองใหม่ๆของการท่องเที่ยวนะคะ ที่ผสานทั้งเรื่องของน้ำธรรมชาติและชีวิตผู้คนค่ะ วันนี้เนี่ยจะพาไปเปิดมุมมองผ่านทางแหล่งน้ำสำคัญของภาคใต้ นั่นก็คืออ่างเก็บน้ำบางทรายนวลแห่งนี้ค่ะ และใน อี พี ที่สองนี้นะคะ แก้มจะพาทุกคนปักหมุดไปกันที่อ่างเก็บน้ำในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ไม่แพ้เขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำอื่นๆเลยค่ะ อ่างเก็บน้ำบางทรายนวลจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นอ่างเก็บน้ำชื่อดังที่เปรียบเสมือนปอดของชาวบ้านในพื้นที่ ทั้งด้านธรรมชาติที่มีทัศนียภาพสวยงาม รวมถึงด้านเกษตรกรรมที่ช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้กันมากมายนะคะ ซึ่งการเดินทางมาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำบางทรายนวลก็ไม่ลำบากอย่างที่คิดค่ะ ใครจะขับรถมาเองหรือจะใช้บริการรถสาธารณะก็ได้นะคะ อ่างเก็บน้ำบางทรายนวลเนี่ยเป็นมากกว่าสิ่งก่อสร้างทางวิศวกรรมนะคะ และถ้าจะว่าไปนะ ถ้าพูดถึงในเชิงท่องเที่ยวอ่ะดูข้างหลังสิ สวยมากเลยทุกคน คือแนวทิวเขาสวยขนาดนี้นะคะ แต่ว่ารายละเอียดในเชิงลึกเกี่ยวกับอ่างเก็บน้ำจะเป็นยังไงนะคะ เราไปตามหาเจ้าของพื้นที่กันดีกว่า ไปคุยกับ อาร์ ไอ ดี Guide ของเรากันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นี่คือ อาร์ ไอ ดี Guide ของเรานะคะ ให้แนะนำตัวสักหน่อยแล้วกันนะคะ เชิญค่ะ
พี่ก็ชื่อนายโสพันธ์ศรีสว่างวรกุลนะครับ เป็นผู้อำนวยการโครงการชลประทานสุราษฎร์ธานี เรียกว่าพี่บูธก็ได้ครับ
โอเคค่ะ งั้นขออนุญาตเรียกพี่บรูซนะคะ
ครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ
นั้นเรามาเจาะลึกถึงรายละเอียดเกี่ยวกับอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะคะ ดังนั้นคำถามแรกเนี่ยนะคะอยากจะให้พี่บรูซค่ะ
ครับ
ช่วยเล่าตั้งแต่ความเป็นมาเลยนะคะ ว่าก่อนที่จะมาเป็นอ่างเก็บน้ำบางทรายนวลเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงคะ
ที่มาที่ไปก็มีผู้ใหญ่บ้านครับนายชูดหมู่ที่สามนะครับ
ค่ะ
ก็ได้มีหนังสือ ไปถึงกระทรวงนะครับว่าน้ำเพื่อการเกษตรไม่เพียงพอครับ
ค่ะ ดังนั้นก็เลยมาเริ่มก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยตอนช่วงประมาณปีไหนนะคะ
ดำเนินการแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับก็ส่งน้ำในพื้นที่ของตำบล เจ้าอุ่น
สำหรับอ่างเก็บน้ำนี้นะคะ มีขนาดเท่าไหร่ล่ะคะพี่บูธ
มีความจุ สองจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
อืมทีนี้ส่งไปนี่คือครอบคลุมพื้นที่เยอะไหมคะ
ก็พื้นที่ที่ได้รับประโยชน์ก็ประมาณ สามพัน ไร่
เออเป็นในส่วนของอำเภอตำบลไหนคะ
ตำบลคลองเจ้าอุ่นอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อืม ก็จะเป็นหลักๆก็คือสำหรับการทั้งอุปโภคบริโภคแล้วก็สำหรับเกษตรกรด้วย
ถูกต้องครับ
เกษตรกรในพื้นที่แถวนี้นี่คือเขาเน้นปลูกอะไรกันนะคะ
ไม้ผลก็จะมี ทุเรียน
ก็จะมีทั้งไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับหลายอย่างเลยในพื้นที่นะคะ
ใช่ใช่ครับหลายอย่างในพื้นที่ครับ
สำหรับการส่งน้ำล่ะคะทางพี่บรูซพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าระบบของการบริหารจัดการน้ำที่นี่เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวผมมีทีมงานนะครับที่มีความเก่งกาจเรื่องพวกนี้ให้พี่ประกิตเป็นคนให้ข้อมูลกับน้องแล้วกันนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่บรูซค่ะ
ครับสวัสดี
และตอนนี้นะคะแก้มอยู่กับประธานกลุ่มบริหารการใช้น้ำนะคะพี่ประกิตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากจะให้พี่ประกิตนะคะช่วยเล่าคร่าวๆนิดนึงนะคะสำหรับประโยชน์ของอ่างเก็บน้ำบางทรายนวลค่ะว่าเป็นไปในส่วนของกลุ่มไหนอย่างไรบ้าง
ประมาณ สามพันหกร้อย ไร่เนี่ยนะครับจะมีพี่น้องเกษตรกรอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครัวเรือน ในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครัวเรือนก็คือมีสระน้ำมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบด้วยซ้ำเพราะว่าบางครอบครัวอาจจะมีสองก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็แต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะเปิดน้ำรับน้ำจากอ่างเก็บน้ำซึ่งส่งไปด้วยระบบท่อมันจะสามารถควบคุม ได้ด้วยการเปิดปิดวาล์วนะครับ ก็จะเปิดน้ำลงสระของตนเอง
เอ๊ะท่อส่งของเขานี่มันความยาวประมาณสักกี่กิโลคะพอทราบไหมคะ
ครับท่อประธานนะครับท่อประธานจะมีความยาวประมาณห้ากิโลเมตรสองสายคู่กันรวมความยาวทั้งสิ้นประมาณสิบห้ากิโลเมตรครับ
อืม เราพูดถึงประโยชน์ในด้านเกษตรกรรมไปแล้วด้านอุปโภคบริโภคไปแล้วนะคะแน่นอนที่ขาดไม่ได้เนาะก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะดังนั้นนะคะถ้าสำหรับใครที่มาอาจจะผ่านก็ได้นะคะหรือตั้งใจมาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้โดยเฉพาะเนี่ยก็คือสามารถที่จะมาเที่ยวชมความงดงามของธรรมชาติแล้วใกล้ๆเคียงนี้ก็สามารถที่จะไปเที่ยวที่พักที่เป็นของคนในพื้นที่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับคือตรงนี้นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีความสวยงามเป็นพิเศษสำหรับบริเวณนี้เลยมีหลายท่านที่มาเช็คอินมาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่แล้วก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศโดยเฉพาะในช่วงเช้านะครับหก
อืม
หก เจ็ดโมงแปดโมงเช้าเนี่ยก็จะมีเมฆ และพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังแล้วก็จะมีจะมีเมฆโทษมีหมอกที่ ปกคลุมอยู่ในบริเวณในสวนของชาวบ้าน
ค่ะ
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพื้นน้ำแล้วก็ความเขียวขจีของภูเขานะครับก็จะเป็นจุดที่สวยงามทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่เดินทางผ่านไปแถบนี้ถ้าแวะขึ้นมาแล้วนอกจากตรงนี้แล้ว
อืม
ผ่านเลยไปก็จะเป็นเข้าสู่จังหวัด กระบี่พังงาแล้วก็ภูเก็ตได้เลย แล้วก็จะมีแหล่งท่องที่พักบริเวณใกล้เคียงนี้ให้สามารถพักผ่อนได้นะครับเพื่อเป็นโฮมสเตย์ของคนในพื้นที่ครับ
ค่ะเรียกได้ว่าอ่างเก็บน้ำบางทรายนวลเนี่ยเป็นประโยชน์กับคนในพื้นที่ในหลายๆด้านเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ประกิตมากนะคะที่มาให้ข้อมูลนะคะ จากสายน้ำที่ถูกวางแผนบริหารจัดการอย่างเป็นระบบสู่ผลผลิตที่งอกงามและรอยยิ้มของผู้คนอ่างเก็บน้ำบางทรายนวลไม่ใช่แค่แหล่งน้ำแต่คือแหล่งชีวิตและช่วงหน้าแก้มจะพาชมเส้นทางของแหล่งน้ำที่สร้างพลังให้แก่ชุมชนกันค่ะ และตอนนี้นะคะแก้มอยู่กับหนึ่งในผู้ที่ใช้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำบางทรายนวลในด้านการเกษตรนะคะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่นี่และเป็นทุเรียนขึ้นชื่อด้วยทุเรียนพันธุ์บางทรายนวลนะคะเอ๊ะใครที่ยังไม่เคยลองเดี๋ยวเราไปถามกันนะว่ามีความพิเศษยังไงบ้างนะคะไปเจอกับเจ้าของสวนกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เอฟนะคะ
ครับผม
ไหนๆเราก็พูดถึงทุเรียนนะคะทุเรียนบางทรายนวลเนี่ยคือส่วนตัวแก้มเองแก้มไม่เคยลองไม่เคยชิมให้เล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะคะว่าต่างจากพันธุ์อื่นๆยังไงคะเผื่อมีคนอยากมาลองชิมบ้างอะไรอย่างนี้
ถ้าพูดถึงประวัติความเป็นมาก่อนแล้วกัน เราจะเพาะพันธุ์อื่น แต่ว่ามันเกิดความผิดพลาดในตัวของมันเอง
อืม เอ้า
จนเกิดขึ้นมาเป็นพันธุ์หนึ่ง
ค่ะ
พอชิมแล้วมันรสชาติมันดีกว่าทุเรียนทั่วไปรสชาติมันจะออกหวานเข้ม
อ๋อ อ๋อ
ด้วยโดยโดยส่วนตัวของเขาเนี่ยโดยมาตรฐานเขาจะไม่ต่ำกว่าสี่สิบบริก
แล้วเนื้อเขาเป็นยังไงคะเละหรือว่าแข็งหรือ
เนื้อก็จะคงตัวได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน
อืม
ก็ค่อนข้างดีครับก็ประมาณจะดีกว่าหมอนทองนิดหน่อยกินครีม
ครีมครีมอ๋อดังนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าอยากจะมาลองชิมนี่คือควรจะมาช่วงเวลาไหนคะ
เนื้อครีมครับ อ่าจะเป็นช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมประมาณนั้นครับ
อืม
เพราะว่าจะเป็นทุเรียนอายุสั้น
ถึงเดือนอะไรคะ
อ่าประมาณแค่เดือนเดียวครับ
เดือนเดียวเลยโอ้โหเสียดายนี่เรามาไม่ทัน
ใช่ครับ
<laughs> ไม่งั้นจะขอชิมสักหน่อย
ครับ
ในสวนเนี่ยค่ะมีระบบบริหารจัดการน้ำยังไงบ้างคะ
ก็จะเป็นระบบท่อทั้งหมดครับให้น้ำโดยระบบสปริงเกอร์เพราะว่าลดการสูญเสียของน้ำครับ
ค่ะ
เพราะว่าปริมาณน้ำที่เราใช้ในแต่ละปีก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็พื้นที่ที่ใช้เนี่ยก็หลายครัวเรือนเพราะฉะนั้นต้องจัดสรรให้พอดีกันอดีตจากผู้ใหญ่ที่เขาเล่ามาก็คือน้ำแล้งไม่พอใช้ต้นไม้ยืนตาย
อืม อื
แต่พอมีอ่างเก็บน้ำเนี่ยสามารถปลูกไม้ยืนต้นได้ มีผลผลิตมีรายได้ครับ หน้าแล้งก็ไม่ขาดน้ำ หน้าฝนก็ไม่ท่วม
อืมค่ะได้เห็นภาพกันชัดขึ้นเลยนะคะคุยกับเจ้าของสวนกันแบบนี้นะคะได้เห็นว่าเขาใช้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำอย่างไรวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่เอฟค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
น้ำจากอ่างเก็บน้ำบางทรายนวลยังกลายเป็นหัวใจหลักของอาชีพที่สำคัญในพื้นที่อย่างเกษตรกรทั้งสวนทุเรียนคุณภาพสูงที่ส่งขายทั่วประเทศและไม้ดอกไม้ประดับที่ชาวบ้านรวมกลุ่มกันปลูกในระบบโรงเรือนอ่างเก็บน้ำบางทรายนวลจึงเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังที่ช่วยผลักดันเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคราวนี้เราจะไปคุยกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่กันค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะแก้มคุยกับผู้ที่ใช้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำในสายของไม้ผลไปแล้วนะคะตอนนี้ต้องมาคุยกับผู้ที่ใช้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำในลักษณะของไม้ดอกไม้ประดับกันบ้างยังอยู่ในหมวดของเกษตรกรนะคะสวัสดีค่ะพี่แหววค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่เราอยู่ท่ามกลางต้นอะไรคะเนี่ย
ดอกดาหลาค่ะ
ดอกดาหลานี่โอ้โหที่สวยงามแบบนี้นี่เห็นว่าที่ต่างประเทศก็นิยมกันด้วยใช่ไหมคะ
ขายที่อังกฤษแล้วก็ดูไบค่ะ
โอ้เขาเอาไปทำอะไรคะไปประดับตกแต่งหรืออะไรด้วยปะคะ
ส่วนมากแล้วเขาจะเป็นอาหารค่ะ แล้วก็เป็น
เออ
อ่า สปา
อ๋อสรรพคุณคือ
อ่า ช่วยขับลม บำรุงผิวพรรณ สีของดอกดาหลา มันจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ
อ๋อ
ช่วยเรื่อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหลังถ่ายจบนะคะหนูขอไปแพ็คหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะยินดีค่ะ <chuckles> ค่ะ
เอาไปบำรุงผิว
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อ๋อค่ะ พี่แหววอยู่ในพื้นที่ตรงนี้มานานขนาดไหนแล้วคะ
ห้าสิบ ขึ้นอะค่ะ ห้าสิบ
อู้
บวก
แสดงว่าอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะทำอ่างเก็บน้ำบางไทรนวลใช่ไหมคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำเป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับหรือยังคะ
ค่ะ ค่ะ ยังค่ะ
ยังอ๋อเพิ่งมาทำหลังจากที่เขามีอ่างเก็บน้ำแล้วเหรอคะ
ค่ะ อะค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำเนี่ยคือจะต้องมีการลำเลียงน้ำมายังไงเหรอคะพี่แหวว
อ่า เขาก็จะปล่อยมาตาม อ่า ท่อระบบของกรมชลประทานนะคะแล้วก็ปล่อยลงสู่สระใน
อืม
ใน ในแปลงของเราแล้วเราก็ใช้ระบบ
อืม
อ่า ปั๊มน้ำไฟฟ้ารดในแปลง
อืม
ค่ะ
ที่แปลงนี้นี่คือมีกี่สระคะพี่
สองค่ะ
สองสระเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
ค่ะ ยี่สิบสี่ ไร่ค่ะ
อ๋อยี่สิบสี่ไร่สองสระก็คือเพียงพอเลยที่จะเลี้ยงทั้งสวน
พอค่ะ
ค่ะ
ถ้าลำพังสระไม่ ไม่พอนะ แต่เวลาที่ได้น้ำอ่างมาช่วยในเรื่องเติม
อืม
เติมน้ำเวลาที่
อืม
ช่วงฤดูแล้งก็เพียงพอ
ค่ะ เนี่ยได้ดอกไม้มาประกอบฉากมาประกอบความงามของเรานะคะ <laughs> สวยมากเลยพี่แหวว แต่ว่าการที่จะปลูกให้ได้แบบมีผลผลิตสม่ำเสมอตลอดทั้งปีเนี่ย สิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญมีอะไรบ้างคะ
น้ำค่ะ
อืมแน่นอน
แน่นอน น้ำเลย เพราะว่าช่วงฤดูแล้งของเราเนี่ย ถ้าเป็นพื้นที่ที่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีน้ำอะนะคะ มันก็จะทำให้เสียหาย แต่ที่เนี่ยได้เปรียบเลย เพราะว่าเรามีน้ำอ่างเก็บน้ำบางไทรนวลตรงเนี้ยช่วยได้ก็คือ อ่า ทำให้ดอกเรายัง ยังสามารถที่จะมีจำหน่ายในช่วงฤดูแล้งค่ะ
อืม ค่ะ
คือเท่ากับว่าเรามีดอกขายตลอดทั้งปี ไม่มีช่วงไหนที่ ที่เราจะขาด
อืม
ในตรงนี้ตลาดก็เลย อ่า ยึดติดกับเรา
อ๋อ คืออย่างดอกดาหลานี่คือเขาได้ทั้งปีเลยเหรอคะ
ค่ะ เขาได้ทั้งปีค่ะ ถ้ามีน้ำค่ะ
อ๋อ ซึ่งเขาต้องการน้ำเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเขาเป็นพืชเหมือน เหมือนกับเขาทนแล้งทนอะไร แต่เขาก็ขาดน้ำไม่ได้นะคะเออธรรมชาติ
อืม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  ค่ะ แล้วอย่างในในสวนเนี่ยค่ะ ที่เป็นกลุ่มที่ต้องการน้ำเยอะๆเนี่ยมีชนิดไหนบ้างคะ
อ่า ก็มีดาราแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่เฮลิคอเนียค่ะเฮลิคอเนียก็ก็ต้องการ
อ๋อกลุ่มไม้ดอกทั้งหลาย
ใช่ค่ะ
เห็นว่าที่นี่ก็เป็นเกษตรอินทรีย์ด้วย
ใช่ค่ะ ที่นี่ต้องเป็นเกษตรอินทรีย์ เพราะว่า อ่า ดาราเราเขาส่วนหลักแล้วที่เราขาย ส่วนตลาดหลักของเราอ่ะก็คือเอาไปบริโภค เอาไปกิน เอาไปทำอาหารนะคะ
อืมค่ะ
ฉะนั้นการ อ่า ปลอดสารนี่เป็นสิ่งสำคัญเลย ถ้าลูกค้าถามว่าปลอดสารไหม เรา เราต้องทำปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับแปลงของเราด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ดังนั้นเนี่ยน้ำเลยยิ่งเป็นปัจจัยสำคัญด้วยไหมคะสำหรับการทำเกษตรอินทรีย์
มากๆเลยค่ะ ปัจจัยสำคัญมากเลย
อ๋อ
เพราะถ้าเราไม่มีน้ำเราก็ไม่สามารถที่จะยึดอาชีพนี้ได้
ค่ะ อืม ผลผลิตก็อาจจะไม่งามได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะ
อืม สระที่ว่าเมื่อกี้นี้ก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะพี่แหวว
ใช่ค่ะนี่คือสระที่สองของเรา
อ๋อ สระที่สอง
ค่ะ สระแรกก็คือที่บ้าน แล้วก็นี่สระที่สองค่ะ
อ๋อ ค่ะ
สำรองน้ำ
วันนี้ขอบคุณพี่แหววมากเลยนะคะแหมพาชมสวนสวยๆ
ค่ะ <chuckles> ไม่
ได้ดอกไม้สวยๆ มาด้วย ความสมดุลของทรัพยากรและวิถีชีวิตเนี่ยกำลังผลักดันให้บางทรายนวลเป็นจุดหมายใหม่ๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการมาท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ ได้มาสัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติ และยังได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านจริงๆด้วยค่ะ อ่างเก็บน้ำบางทรายนวลไม่ใช่แค่โครงการชลประทานเพื่อส่งน้ำ แต่เป็นรากฐานของความมั่นคงในชีวิต วิถีชุมชน และโอกาสทางเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำและความร่วมมือของคนในพื้นที่ ซึ่งสะท้อนภาพของพลังของสายน้ำที่กลายเป็นพลังของผู้คนอย่างแท้จริงค่ะ